บุ้มสาขา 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 สาม สี่
วิทย์ วิทย์ วิทยาศาสตร์ บุ้ม S S S C I E E E N C A S C I E N C A S C I E N C A ไซ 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 วิทยาศาสตร์ สังเกต เหตุผล ทดลอง ต้องขยัน หมั่นศึกษา พัฒนาวิทยาศาสตร์
สาม สี่
การศึกษาพัฒนาสู่ความคิด รวมใจวิทยาศาสตร์ไปศึกษา หนึ่งสาขาวิทยาศาสตร์ร่วมชาติพัฒนา สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมพลังฉันพี่น้องเพื่อนพ้องพี่ สามัคคีรวมเป็นหนึ่งสมัครสมาน เราเรียนรู้อย่างมีทักษะพร้อมกระบวนการ ให้สมนามผู้ใช้สติผู้ปัญญา ลูกมันปลาน้องพี่เอ๋ยเราเริ่มรื่น ปลุกใจตื่นร่วมคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์ พัฒนาวิทยาศาสตร์รุ่นเร็วพลัน ร่วมสร้างสรรค์ความดีเรื่องลือไกล รวมพลังฉันพี่น้องเพื่อนพ้องพี่ สามัคคีรวมเป็นหนึ่งสมัครสมาน เราเรียนรู้อย่างมีทักษะพร้อมกระบวนการ ให้สมนามผู้ใช้สติผู้ปัญญา ลูกมันปลาน้องพี่เอ๋ยเราเริ่มรื่น ปลุกใจตื่นร่วมคิดประดิษฐ์สร้
พี่รอดูอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อ ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตป้ายแดงนะคะ
ขอให้มีแต่รอยยิ้ม มีความสุขความสำเร็จในวันนี้
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับเส้นทางที่เลือกค่ะ
Congratulation ค่ะ
ความพยายามมันขมแต่ผลลัพธ์มันหวาน ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
Congratulation พี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิต
ปี61และ62ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีกับพี่ๆบัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปทุกคนด้วยนะคะ
ก็ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จดังใจหวังไว้ด้วยค่ะ
ก็ขอให้พี่มีอนาคตที่สดใสนะคะ ขอให้พี่ประสบความสำเร็จทุกด้านนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปทุกคนด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆประสบผลสำเร็จในสิ่งที่หวังอย่างมุ่งมั่นตั้งใจครับ
ค่ะก็ขอให้พี่ๆมีความสุขในเส้นทางที่พวกพี่ๆเลือกและประสบผลสำเร็จในก้าวต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตด้วยนะคะ
ขอให้ชีวิตหลังเรียนจบมีความสดใสนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตให้สนุกนะคะ
ขอให้สมหวังทุกประการค่ะ สาธุ ขอให้ปู่มันปาอวยพรให้พี่สมหวังทุกประการนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย